สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม 2566 ดังนี้ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป 1. งานอบรมศึกษาดูงาน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างพลังแผ่นดินปกป้องสถาบัน สืบสานศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พศ 2566 ในวันที่ 14-16 มกราคม 2566 ณ จังหวัดจันทบุรี 2. จัดเตรียมสถานที่และตกแต่งระบายผ้าให้กับหน่วยงานอื่น 3. งานสารบรรณและสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ 4. งานอาคารสถานที่ 5. งานยานพาหนะ ฝ่ายนิติการ 1. ดำเนินคดีในศาลปกครองขอนแก่นจำนวน 2 เรื่องดังนี้ 1.1 การนั่งพิจารณาคดีครั้งแรก และแถลงด้วยวาจาต่อหน้าศาลในคดีหมายเลขดำ 247/2563 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2565 1.2 การยื่นขอขยายระยะเวลาคดีปกครองหมายเลขดำที่ 139/2565 และการยื่นคำคัดค้านคำให้การ และคำให้การแก้ฟ้องแย้ง คดีหมายเลขดำที่ 90/2565 เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2566 2. งานรับเรื่องราวร้องเรียน ร้องทุกข์ และอำนวยความสะดวกในการบริการประชาชนจำนวน 8 เรื่อง รายงานผลการชี้แจงจำนวน 5 เรื่อง และอยู่ระหว่างพิจารณาจำนวน 3 เรื่อง 3. งานประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อกฎหมายจำนวน 4 เรื่อง ดังนี้ 4. งานดำเนินการแจ้งแนวทางและเตรียมความพร้อมเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พศ 2565 5. งานแจ้งการหารือแนวทางการปฏิบัติราชการด้วยระเบียบกฎหมายจำนวน 3 เรื่อง 6. งานให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย แก่บุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และประชาชนทั่วไป 7. ฝ่ายนิติการร่วมกับฝ่ายก่อสร้าง ร่วมตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรณีร้องเรียนถนนรอบแก่งน้ำต้อน ตำบลเมืองเก่า และประชุมปรึกษากำหนดมาตรการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2565 ประกาศและประชาสัมพันธ์ รูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะของพรรคการเมือง และประชาชนในจังหวัดขอนแก่น มี 3 รูปแบบในการแบ่งเขตเลือกตั้ง ฝ่ายอำนวยการ 1. จัดทำโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 มกราคม 2566 ณ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดลำปาง และจังหวัดเชียงใหม่ 2. จัดทำโครงการอบรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพในการฝึกอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านและประชาชนทั่วไป ในเขตพื้นที่ตำบลศรีสุขสำราญ อำเภออุบลรัตน์ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มกราคม 2566 ณ บ้านท่าพญาณรงค์ ตำบลศรีสุขสำราญ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น 3. จัดทำโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน การส่งเสริมอาชีพตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของสตรีและประชาชนทั่วไป ในเขตพื้นที่อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มกราคม 2566 ณ ที่ว่าการอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดระยอง อุดหนุนส่วนราชการอื่น จำนวน 2 หน่วยงาน 1. อุดหนุนที่ทำการปกครองอำเภออุบลรัตน์ โครงการอบรมและศึกษาดูงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ณ จังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดจันทบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 2. อุดหนุนสถานีตำรวจภูธรหนองนาคำ โครงการชุมชนเข้มแข็งปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน